สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปตัวอย่างนะครับที่ผมจัดทำขึ้นมานะฮะเพื่อที่จะใช้เป็นคู่มือสอนเบื้องต้นสำหรับใครที่ต้องการใช้งาน Plug-in Amp Effect ที่อยู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับใช้สำหรับซ้อมมือ ซ้อมกีตาร์หรือว่าแกะเพลงผ่าน YouTube เขาใช้กันยังไง เขาทำกันยังไง สิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมหลักๆเลยนะครับ ก็คือ Audio Interface Sound Card คุณควรจะมีนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถแยกเสียงได้นะครับ ในระหว่างคุณเรียกใช้งาน Plug-in ผ่านคอม และก็เปิด YouTube เข้ามานะฮะคุณจะแยกเสียงได้ แต่ถ้าคุณไม่มี Sound Card มันจะไม่สามารถแยกเสียงได้ ชิ้นต่อไปก็คือลำโพงมอนิเตอร์นะครับ หรือว่าหูฟังมอนิเตอร์ก็ได้นะครับ ถ้าคุณมี ลำโพงมอนิเตอร์และหูฟังมอนิเตอร์ก็ต่อเข้าที่ตัว sound card เลยนะครับ แล้ว sound card ก็ต่อ เข้าไปที่คอมพิวเตอร์ของเราเลยเป็น USB นะฮะ หูฟังนะครับ ก็จะต่อเข้าที่ช่อง phone ของตัว sound card ของเรานั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครมีลำโพงมอนิเตอร์อยู่แล้ว คุณก็ต่อเข้าหลัง sound card แล้วก็ควบคุมที่ปุ่ม main มันเลย โอเค นะครับ อุปกรณ์สำคัญนะครับสำหรับใครที่จะใช้แกะเพลงหรือว่าซ้อมมือนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้จะเป็นกีตาร์นะครับ คุณก็จะต้องมีกีตาร์ นะฮะ ดูนะครับกีตาร์ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็น Music Man นะครับ และคุณจะต้องมีสายสัญญาณนะครับ ก็คือแจ็ค นะครับผมใช้เป็นแจ็ค mono นะครับ เห็นไหมครับ ผมจะต่อข้างหนึ่งเข้าที่ก้นกีตาร์และข้างหนึ่งเข้าที่ตัว sound card นะครับ โอเค step แรกให้คุณต่อแจ็คกีตาร์ของคุณนะครับ ที่คุณมีเข้าที่ช่องหนึ่งของ sound card เลย นะครับ ผมแนะนำให้เป็นที่ช่องหนึ่งของ sound card นะครับ ในกรณีที่ใครจะแกะเพลงหรือว่าซ้อมกีตาร์ผ่านหน้าเดสก์ท็อป นะครับ เพราะว่าช่องหนึ่งมันเป็นค่า standard นะครับ เป็น pre นะฮะ โอเค ปรับ gain ไปที่เที่ยงตรงไว้เลยนะครับ มันจะมีปุ่ม volume gain ของตัว sound card อยู่ นะฮะ และให้คุณสังเกตนะครับ sound card แต่ละตัวมันจะมีปุ่มแยก line กับ in ถ้าเป็นแจ็คลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นหัว mono เขาจะเรียกเป็นแบบ line in นะครับ ถ้าเป็น XLR 3 ขานะครับ เขาจะเรียกเป็นช่องไลน์ปกติ คุณก็กด ตามปุ่มเลยนะครับ โอเค ไปดูที่หน้าคอมนะครับ step แรกนะครับ มามุมล่างขวาสุดเลยนะครับ จะมีรูปลำโพงสีขาวๆเล็กๆ คลิกขวาขึ้นมานะครับ ถ้าเป็น Windows เก่าๆที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ มันจะมีคำว่า Sound อยู่ นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆ มันจะเป็นคำว่า Open Mixer ตัวแรกสุดนะครับ ก็กดขึ้นมาเลย แต่ถ้า Windows เก่าๆ ก็คลิกที่ Sound โอเค มันจะโชว์หน้านี้ขึ้นมา Playback นะครับโฟกัสมาที่ Playback เลย นะครับ ตอนนี้คุณใช้ Sound Card รุ่นอะไรนะครับ คุณก็เลือกไปที่ Sound Card รุ่นของคุณเลย อย่างผมใช้อยู่ผมใช้เป็น Komplete Audio ที่ผมต่อเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ Komplete Audio ของผม ผมก็จะหา Komplete Audio ก็คือตัวนี้ ผมก็คลิกขวา เลือกเป็น Set as Default นะครับ ทำไมเราต้อง Set as Default ให้เป็นเครื่องหมายถูกตรงนี้ ก็เพราะว่าผมต้องการให้เสียงออกผ่านตัว Sound Card ตัวที่ผม ต่อเข้ามานั่นเอง นะฮะ ผมต้องการให้เสียงออกผ่านตัวนี้ นั่นเอง นะครับ ส่วน Record หรือว่า Input ตรงนี้ไม่ต้องไปแตะเลยนะครับ เพราะว่าเราจะโฟกัสมาที่ Output ตรงนี้ กดโอเคเลย ส่วน Input เราจะมาตั้งในนี้ นะครับ ใน Effect Plugin พวกเรา นะฮะมาที่หน้าคอมเลย ตัวแรกนะครับ ดู PRS ผมจะลอง PRS แล้วกัน ดับเบิลคลิกขึ้นมา step แรกเลยนะครับ ให้คุณมาตรงนี้ไฟล์ Preference นะครับ คือเราจะตั้งค่านะครับ มาที่ช่อง Device นะฮะ คุณเลือกเป็นชื่อ Sound Card ของคุณเลยนะครับ อย่างผมเลือกเป็นตัวนี้ผมก็จะเลือกเป็น Komplete แบบนี้นะครับ Output ปล่อยให้เป็นสเตอริโอแบบนี้เลย นะฮะ อันนี้เรียบร้อยนะครับ test เสียงดูนะครับ ตัวนี้สามารถเลือกเอฟเฟกได้นะครับ เห็นไหมครับ มาตรงที่โหลด มันจะมี preset ให้เราเรียกใช้งานได้ นะฮะ โอเคนะครับ ไหนลองตั้งสายนะครับ สามารถตั้งสายได้นะครับ ผ่านนี้ ลองปรับลองเซตดูนะ เดี๋ยวผมลดตัวนี้ลงดูสิ คือผมชอบย่านกลางๆนะครับ เอาไว้กลางๆดู มันยังเป็นกลวงๆอยู่นะครับ ถ้าปิดตัวนี้ก็คือ bypass นะครับ จะเป็นเสียงจริงๆจากตัวกีตาร์นะครับ สมมติคุณจะแกะเพลงใน YouTube คุณก็เปิด Google Chrome ขึ้นมาเลยนะครับ พิมพ์ชื่อเลยคุณอยาก แกะเพลงอะไรสมมติ ง่ายๆแล้วกันเอา Standard Enter Sandman นะครับ ให้ปรับ balance ไปพร้อมกับเพลงเลยนะครับ สังเกตนะครับ มันจะมีตัวนี้อยู่ Output เห็นไหมครับ ใช้อย่างง่ายนะครับ คุณก็ลองปรับดูนะครับ เดี๋ยวไปดู Amp อื่นบ้างนะครับ อย่าง PRS ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของเสียง clean นะครับและเสียง drive นิดๆนะครับ เลือก preset ดู ก็ลองปรับดูแล้วกันนะครับ ดูตัว PRS V9T นะฮะดูตัวนี้สิ ค่อนข้างที่จะแฟตเลยนะครับ แต่เป็นแห้งๆสักหน่อยนะฮะตัวนี้ อีกตัวนะครับก็คือ BIAS FX นะครับหรือว่า Effect เนี่ย นะครับ อันนี้เป็นตัวล่าสุดนะฮะดูนะครับ ผมรันขึ้นมาแล้วก็คือตัวนี้แหละอันนี้เป็นค่า default นะครับของมันเลยนะครับที่ขึ้นมา ก่อนอื่นคุณจะต้องตั้งค่า driver ก่อนนะครับมาตรงนี้เลยเมนูนี้ นะครับก็ audio setting เลือกไปที่ ASIO นะครับ ASIO ก็คือ Driver Sound Card เรานี่แหละ เลือก Output ให้มันเป็น รุ่น Sound Card ของคุณนะครับ ของผมเป็น Complete ก็เลือก Complete นะครับ Output ผมให้มันเป็น Stereo 1 2 เลยนะครับ ข้างหลัง Input นะครับ ก็เลือกเป็น Complete Audio นะครับ Sample Rate ตรงนี้นะครับ คือค่าความละเอียดเสียงควรเลือกเป็น 48 นะครับ โอเค เดี๋ยวผมรีวิวให้ฟังกันธรรมดาก่อนนะครับ Buffer Size ก็ 512 Standard ไว้ BIAS FX ในที่นี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบ เอฟเฟกนะครับ เป็นบอร์ดเอฟเฟกมาให้เราเลือกใช้งาน นะครับ เดี๋ยวผมเลือกเป็น preset แล้วกัน เอาแนวล็อกๆสักหน่อย ดับเบิลคลิกลงไป เห็นไหมครับ จะเป็นหัวแบบนี้ เหมือนจะ add effect เข้ามาได้นะครับ คุณเลือกเลย คุณต้องการ add อะไร ค่อนข้างที่จะพุ่งเลยนะครับ กีตาร์ของผมเป็น Music Man นะครับ มันค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของย่าน low นะฮะ เดี๋ยวผมเอาไว้กลางๆสิ เดี๋ยวผมขอปรับลด low ลงนิดนึง ผมลดตัวนี้ลงแล้วผมจะเพิ่มตัวนี้ ก็ลองเลือก preset ที่ท่านชอบดูนะครับหรือใครจะเพิ่มเอฟเฟกต์ก้อนเข้าไปอีก คุณก็ add เข้าไปแบบนี้เลย นะครับ ง่ายๆนะฮะ เช่นเดิม ใครจะแกะเพลง คุณชอบเพลงไหน คุณก็พิมพ์เอาเลยนะครับ คุณชอบ sound แบบไหน คุณก็เอาตามที่คุณชอบเลย ลองเลือก delay เข้ามาสักก้อน ลอง เอาเอฟเฟกต์เข้ามาอีก reverb สิ ดิจิตอลสิ ยาก็ต้องตั้ง delay นี่แหละ โอเค ลองดูนะครับ ดูสิ ดูนะครับ อีกตัวก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ Peavey ตัวนี้เป็น Amp Peavey นะครับ ไฟล์ Audio เลือกไป AHIO แล้วก็เลือกเป็น Sound Card ของคุณเลยนะครับ ตั้งให้เรียบร้อย เลือก Preset เลย คุณอยากได้ Peavey รุ่นไหนนะฮะ ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับ รู้สึกว่าเสียงค่อนข้างที่จะเด้งมากเลยนะครับ อันนี้เป็น preset นะครับ ที่ผมไม่ได้ไปแตะไม่ได้ไปปรับอะไรเลย นะฮะ ค่อนข้างที่จะชอบเลยนะครับ เสียง clean เปิดขึ้นมานี่คือชอบเลย เช่นเดิมคุณชอบเพลงไหนที่คุณจะ cover ลองดู
ฮาโอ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  ฮาโอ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  สิให้ไปยินดีอีหยังกำลังสิตายมึงฮู้บ่ บ่ได้สนเมื่อสันวันดีไผสิมีแห้งก็สร้างทอบ่ไป ตามระเบียบเสร็จเขาจนได้ ญาติผู้ใหญ่คือสิหน้าบ้านปานกระโดงก็หักสิตายแต่สุดท้ายยังหลุดโค้งมันอยู่บ่ได้
รู้สึกชอบมากนะครับ เสียงคลีนลักษณะแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวผมลองหาเสียงแตกดูสิ อันนี้จะเป็นเหมือน ENGL นะครับ ผมชอบมากเลยครับ หัว Peavey นะครับ Amp Peavey Plugin Effect ตัวนี้ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ โอเคครับ อีกตัวนะครับจะเป็น Amplitube 4 นะครับ ตัวนี้เป็นอัปเดตล่าสุดนะฮะ ดูนะครับ มันสามารถบันทึกเสียงหรือว่า record ลงได้ ตัวนี้มันเลือก cabinet ได้นะครับ อยู่นี่ เดี๋ยวเอาเป็น amp ที่ใช้ง่ายๆแล้วกัน มันใส่เอฟเฟกต์ใส่ rack ได้นะครับ เดี๋ยวผม เอาเป็น rack reverb ดูสิ เลือกเอฟเฟกต์ได้ โอเค สมมุติ ผมเซต เอฟเฟกต์ได้ละสมมุตินะครับ คุณก็เลือกเพลงของคุณเข้ามาเลย
แค่อยากให้รู้ว่าถ้าผู้หญิงไม่รักจริง ก็ไม่ยอมให้มากิน ให้มันเย่เย่ เย่ ที่ให้น้ำใช้ว่า